วิดีโอสื่อแนะนำการใช้งานเครื่องขยายเสียง Amplifiers ICT 1312 ห้องประชุมแม่กา ดำเนินการตรวจเช็คทดสอบไมโครโฟนกับตัวเครื่อง และว่าสัญญาณออกจากเครื่องขยายเสียงไปยังลำโพงว่าใช้งานได้หรือไม่ ถูกต้องหรือไม่ถ้ายังไม่เรียบร้อยให้ดำเนินการต่อสายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนเปิดการใช้งานเครื่อง เสียบปลั๊กอุปกรณ์เครื่องขยายเสียงที่เต้าเสียบไฟฟ้าที่ผนังของห้อง และเปิดสวิตช์ Power On ด้านหน้าเครื่องขยายเสียงชุดไมโครโฟนชุดประชุม ปรับระดับความดังของเสียงที่ช่อง Conference พอให้มีระดับความดังตามความเหมาะสมไม่ดังมากไปและไม่เบาน้อยเกินไป หากต้องการขยายเสียงให้มีความชัดเจนมากขึ้น สามารถปรับระดับเสียงที่ช่อง Master เพื่อควบคุมการขยายเสียงทั้งหมดของอุปกรณ์ สำรวจสายเสียงที่ต่อจากคอมพิวเตอร์ที่ช่องสีเขียวสัญลักษณ์รูปหูฟัง เพื่อนำสัญญาณเสียงจากคอมพิวเตอร์ออกผ่านเครื่องขยายเสียง โดยนำหัวต่อสัญญาณเสียง หัวสีแดงและหัวสีขาว เสียบเข้ากับช่อง AUX Input L AUD IDR ด้านหลังเครื่องหรือด้านหน้าเครื่องขยายเสียงตามรูปภาพประกอบนี้ เสียบปลั๊กอุปกรณ์เครื่องขยายเสียงที่เต้าเสียบไฟฟ้าที่ผนังของห้อง และเปิดสวิตช์ Power On ด้านหน้าเครื่องขยายเสียง On เกลียว ปรับระดับความดังของเสียงที่เครื่องขยายเสียง Master Volume ตามความต้องการ เปิดสวิตช์ On ที่ไมโครโฟนประชุม แล้วทดสอบเสียง ปรับระดับของเสียงตามความเหมาะสม เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ปิดสวิตช์ Off ที่ไมโครโฟนชุดประชุมทำการปรับระดับความดังของเสียงที่เครื่องขยายเสียง Master Volume ลงต่ำสุดปิดสวิตช์อุปกรณ์ On Standby และช่องปรับระดับเครื่องขยายเสียงชุดไมโครโฟนที่ช่อง Bell ลงต่ำสุดปิดสวิตช์อุปกรณ์ Power Off และถอดปลั๊กไฟออกตามลำดับ
ขอพระคุณสำหรับการรับชมสื่อแนะนำผลงาน R2R รุ่น 10 การพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย ประจำปีงบประมาณ 2565 วิจัยเรื่อง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี QR Code และสื่อวิดีโอมีเดียสำหรับการให้บริการโสตทัศนศึกษา คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยพะเยา